เพลง หลายคนอาจมองว่าแค่การซื้อขายเครื่องบินรบเป็นเรื่องขององค์การเจรจาทางการค้าแต่เบื้องหลังความเคลื่อนไหวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะประเทศไทยกำลังบ่งบอกถึงบางอย่างที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น เมื่อสหรัฐอเมริกาให้ไฟเขียวลดภาษีการค้าทางทหารเพื่อเปิดทางให้ไทยสามารถจัดซื้อเครื่องบิน F16V ได้อย่างราบรื่นพร้อมแผนประจำการที่ฝูงบินที่ 1 และการใช้ฐานทัพอากาศอู่ตะเภาอย่างเต็มรูปแบบมันไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธแต่เป็นยุทธศาสตร์ทางทหารที่อาจเปลี่ยนสมดุลในภูมิภาคนี้ไปตลอดกาลเครื่องบินขับไล่ F16V หรือที่เรียกกันว่า Viper คือรุ่นปรับปรุงล่าสุดของตระกูล F16 ที่ผลิตโดย Lockheed Martin สหรัฐอเมริกามาพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดตั้งแต่ Red AESA แบบ Air APG 83 ระบบสงครามอิเล็กตรอใหม่ชุดควบคุมอาวุธแบบดิจิทัลไปจนถึงการเชื่อมต่อกับระบบครบรวมระหว่างประเทศพันธมิตรเรียกได้ว่ามันคือสมองของสงครามอากาศยุคใหม่อย่างแท้จริงแผนการประจำการ F16V ฝูงบินที่ 1 ของกองทัพอากาศไทยที่จังหวัดนครราชสีมานั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นการคำนวณอย่างแม่นยำบนแผนที่ยุทธศาสตร์ผู้มีประเทศของฐานทัพที่ตั้งอยู่ใจกลางประเทศทำให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามทั้งจากภายในและภายนอกได้อย่างรวดเร็วและหากจำเป็นก็สามารถเคลื่อนย้ายไปประจำการอย่างภาคตะวันออกหรือภาคใต้ได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงและในอีกมุมหนึ่งฐานทัพอากาศอู่ตะเภาที่แต่เดิมมีบทบาทสำคัญในช่วงสงครามเวียดนามกำลังกลับมาอยู่ในจุดสนใจอีกครั้งโดยเฉพาะเมื่อสหรัฐและไทยมีการเจรจาใช้พื้นที่ดังกล่าวร่วมกันทั้งในภารกิจฝึกซ้อมผสมผสานกำลังและการเฝ้าระวังทะเลจีนใต้ที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดระหว่างจีนและประเทศตะวันตกการมี F16V ประจำการที่ฝูงบินหนึ่งและพร้อมเคลื่อนตัวไปยังอู่ตะเภาจึงเป็นสิ่งที่สหรัฐให้ความสำคัญไม่น้อยการที่สหรัฐเลือกลดภาษีหรือแม้กระทั่งงดเว้นภาษีทางทหารให้กับไทยในกรณีนี้ไม่ใช่เพราะไมตรีทำเพียงอย่างเดียวแต่เพราะไทยเป็นพันธมิตรหลักนอก NATO หรือ MAOR Non-NATO Only MNNA ซึ่งมีสิทธิประโยชน์โชว์มากมายทั้งด้านการจัดซื้อการถ่ายทอดเทคโนโลยีและความร่วมมือทางทหารสหรัฐจึงมองว่าการเอื้อประโยชน์ให้ไทยในเรื่องนี้คือการลงทุนทางยุทธศาสตร์ที่คุ้มค่าแต่คำถามคือทำไมต้องเป็น F16V ทำไมไม่เลือก F-35 หรือเครื่องบินรุ่นใหม่ที่ล้ำกว่านี้คำตอบนั้นชัดเจน F16V คือสมดุลระหว่างประสิทธิภาพกับต้นทุนเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยแต่ไม่แพงเกินไปบำรุงรักษาไม่มีประสบการณ์ใช้งานทั่วโลกและสามารถเข้าร่วมภารกิจ NATO ได้ทันทีหากจำเป็นอีกทั้งระบบการรบของ F16V ยังสามารถเชื่อมโยงกับแพลตฟอร์มอื่นๆ เช่น AWACS UAV และเรือรบของสหรัฐได้อย่างราบรื่น นอกจากนั้น F16V ยังสามารถติดอาวุธปล่อยนำวิถีขั้นสูงเช่น M-10 DAGM 88 หรือแม้กระทั่งระเบิดเปิดนำวิถีแบบ JDAM ซึ่งช่วยให้กองทัพอากาศไทยสามารถยกระดับศักยภาพเชิงรุกได้อย่างมีนัยสำคัญการที่สหรัฐยินยอมให้ไทยเข้าถึงอาวุธระดับนี้และยังลดภาษีให้ในการจัดซื้อควรถูกตี ความว่าเป็นการส่งสัญญาณทางภูมิรัฐศาสตร์ อย่างหนึ่งเพราะการมี F16V ประจำการในอาเซียนโดยเฉพาะในประเทศที่มีบทบาททางทะเลเช่นไทย คือการกดดันเชิงยุทธศาสตร์ต่อ จีนที่มีข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ยิ่งไปกว่า นั้นหากฐานอู่ตะเภากลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ ที่สหรัฐและพันธมิตรสามารถเข้าถึงได้ง่าย ขึ้นไม่ว่าจะในรูปแบบขององค์การฝึกรวม หรือสถานีเติมเชื้อเพลิงกลางทะเลนั่นหมาย ถึงการขยายอิทธิพลของสหรัฐเข้ามาในพื้นที่หลังบ้านของจีนอย่างชัดเจนอย่างไรก็ ตามคำถามที่คนไทยควรถามคือการประจำการ F16V และการเปิดพื้นที่ฐานทัพให้อเมริกา ใช้จะส่งผลดีในระยะยาวจริงหรือไม่ในแง่ ของความมั่นคงการมีเครื่องบินรบระดับสูงพร้อมใช้งานย่อมเป็นเรื่องดีแต่ในเชิงการเมืองระหว่างประเทศการเลือกข้างหรือเอ็นเอียงไปในแนวทางหนึ่งมากเกินไปอาจทำให้ไทยกลายเป็นเป้าทางยุทธศาสตร์ในอนาคต และไม่สามารถรักษาสมดุลกับมหาอำนาจอย่างจีนได้อีกต่อไปสิ่งที่เกิดขึ้นนี้คือภาพ สะท้อนขององค์การทูตทางอากาศที่กำลังดำเนิน อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เครื่องบินรบไม่ใช่แค่เครื่องจักรสงคราม อีกต่อไปแต่มันคือสัญลักษณ์ของพันธมิตร ความสัมพันธ์ทางทหารและการวางตัวในเวที โลกเท่าหากในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเราได้ เห็นการฝึกซ้อมร่วมระหว่าง F16V ของไทยกับเครื่องบินของสหรัฐที่อู่ตะเภาหรือแม้แต่การตั้งหน่วยงานควบคุมการบินร่วมนั่นอาจ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของบทบาท ไทยในภูมิภาคนี้สิ่งที่เราต้องจับตามไม่ใช่แค่เครื่องบินที่บินขึ้นฟ้าแต่คือ เจตนารมณ์ที่อยู่เบื้องหลังทุกดีวอทุกการประจำการและทุกเส้นทางภาษีที่ถูกเปิดให้ไหลเวียนอย่างไร้อุปสรรคเพราะในเกมของภูมิรัฐศาสตร์ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญและทุกการเคลื่อนไหวคือการเดินหมากที่มีเป้าหมายซ่อนอยู่เสมอแม้ว่า F16V จะเป็นเครื่องบินที่มีคุณสมบัติที่ทันสมัยและคุ้มค่าแต่การที่ไทยได้ตัดสินใจเลือกเครื่องบินรุ่นนี้ไม่ได้หมายความว่าไทยจะไม่ได้รับผลกระทบจากการที่ความสัมพันธ์ทางทหารกับสหรัฐมีความลึกซึ้งขึ้นอย่างต่อเนื่องการลดภาษีที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่การสนับสนุนด้านเศรษฐกิจเท่านั้นแต่ยังเป็นการเปิดโอกาสให้สหรัฐสามารถขยายอิทธิพลทางทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งไทยจะกลายเป็นฐานทัพยุทธศาสตร์สำคัญที่ช่วยยกระดับการควบคุมความมั่นคงในพื้นที่ทะเลจีนใต้และแหล่งน้ำสำคัญในภูมิภาคการที่ฐานทัพอากาศอู่ตะเภาได้กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญนี้คือการส่งสัญญาณให้กับชาติที่มีอิทธิพลในภูมิภาคเช่นจีนและรัสเซียให้เห็นว่าไทยมีการร่วมมือกับพันธมิตรที่มีอำนาจทางทหารเหนือกว่าซึ่งอาจทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและชาติอื่นๆในภูมิภาคเกิดความตึงเครียดสหรัฐอเมริกาจึงมองว่าไทยไม่เพียงแต่เป็นพันธมิตรทางทหารในด้านการป้องกันประเทศเท่านั้นแต่ยังเป็นพันธมิตรที่มีบทบาทสำคัญในการควบคุมเสถียรภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะในพื้นที่ ทะเลจีนใต้ซึ่งกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ของสงครามทางการค้าและการควบคุมทรัพยากรในระดับโลก ยิ่งไปกว่านั้นการที่เครื่องบิน F16V ถูกประจำการในฝูงบินที่ 1 และมีฐานทัพอากาศอู่ตะเภาเป็นศูนย์กลางขององค์การฝึกซ้อม ร่วมกับพันธมิตรต่างๆ ยังสามารถช่วยให้ไทยพัฒนาเครือข่ายการป้องกันที่มีความทันสมัยและแข็งแกร่งมากขึ้นด้วยระบบ เทคโนโลยีที่สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องบินรบของพันธมิตรในอาเซียนและทั่วโลกได้ อย่างมีประสิทธิภาพแม้ว่าจะมีการเปิดประตูให้กับเครื่องบินที่ทันสมัยเหล่านี้ แต่นี่คือการแสดงถึงความสำคัญขององค์การ รักษาสมดุลทางการเมืองระหว่างประเทศอย่างรอบคอบเพราะการที่ประเทศใดประเทศหนึ่งมี การเลือกข้างที่ชัดเจนในเรื่องของพันธมิตรทางทหารอาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาคนั้นซึ่ง ในกรณีนี้คือจีนที่ยังคงยึดมั่นในอำนาจ ทางทะเลจีนใต้อย่างไรก็ตามการที่ไทยตัดสินใจเลือก F16V และยินยอมให้สหรัฐใช้อู่ตะเภาเป็นฐานทัพร่วมถือเป็นการลงทุนในอนาคตด้านความมั่นคงและเป็นการยกระดับ ความสัมพันธ์ที่มีค่าระหว่างไทยและสหรัฐอเมริกาซึ่งจะส่งผลดีในการรับมือกับภัย คุกคามจากประเทศที่มีอิทธิพลในภูมิภาคนี้ การเคลื่อนไหวเหล่านี้จะช่วยให้มีความพร้อมในการตอบสนองต่อความท้าทายที่เกิดขึ้นในอนาคตรวมถึงการปกป้องผลประโยชน์ของชาติทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลกแต่ในทางกลับกันเราต้องคำนึงถึงการรักษาความเป็นกลางและไม่ให้ตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่ซับซ้อนจากการเลือกข้างมากเกินไปทั้งนี้เราต้องจับตามองว่าในอนาคตประเทศไทยจะสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศต่างๆได้อย่างไรพร้อมกับการปกป้องผลประโยชน์ของตนเองในภูมิภาคนี้ความยืดหยุ่นในการเจรจาและการสร้างสมดุลทางการทูตจักเป็นปัจจัยสำคัญในการรับมือกับความท้าทายทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชีย เครื่องบิน F16V จะไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือในการป้องกันประเทศแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและความร่วมมือทางทหาร ที่จะส่งผลต่อภูมิภาคนี้ในระยะยาวดังนั้น ทุกการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นจากการประจำการของเครื่องบินเหล่านี้จะต้องพิจารณา อย่างรอบคอบเพื่อให้แน่ใจว่าประเทศไทยยังคงสามารถรักษาความเป็นกลางและประโยชน์สูงสุดในฐานะพันธมิตรที่แข็งแกร่งในภูมิภาคเอเชียเย แต่สิ่งที่ต้องคำนึงคือ การรักษาสมดุลในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างรอบคอบ เพราะการเลือกข้างอย่างชัดเจนอาจนำไปสู่ความตึงเครียดกับประเทศอื่นในภูมิภาคได้ การยินยอมให้ใช้ฐานอู่ตะเภาร่วม การจัดหา F16V และการลดภาษีด้านอาวุธ ล้วนคือการวางเดิมพันระยะยาวของไทยบนกระดานภูมิรัฐศาสตร์โลก สุดท้ายเครื่องบิน F16V จึงไม่ใช่แค่เครื่องมือป้องกันประเทศอีกต่อไป แต่คือ สัญลักษณ์แห่งอำนาจและพันธมิตร ที่จะมีบทบาทชี้เป็นชี้ตายต่ออนาคตของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้